คนวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะ เอ่อ จะเป็นอัปเกรด Speaker Titan นะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู นี่ซึ่งผมก็มาพร้อมเสื้อใส่องศานะ นี่นะ ซึ่งมันก็เป็นตัวใหม่เหมือนเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะ ก็ยังไม่มี skill ด้วยนะ ก็บินได้ไหมเดี๋ยวอ๋อมี jetpack ก็บินได้นะ นี่แต่ก็ยังไม่มี skill เลยนะ แต่ก็ทำมาเท่เลยนะเนี่ย เท่เลย เห็นปะดูดิ นี่นะ นี่นะก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า อ่า อัปเกรด Speaker Titan นะ นี่ก็เดี๋ยวดูตอนบินสิ ตอนบินเป็นไง อืม กระโดดสูง กระโดดสูงแค่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน กระโดดแบบสามารถขึ้นตึกนี้ได้ตอนบินโอเคเดี๋ยวผมลองตอนที่ Speaker ที่ยังไม่ได้อัปเกรดก่อน เดี๋ยวผมจะลองดูนะ อยู่ไหนวะ เอ่อ นี่นี่เอาไม่ใช่อันไหนอะหาก่อน หาไม่เจอ อยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ยเจอละ โอเค โอเค เอ่อ มันก็จะเดินช้า ไม่รู้มันช้าเลยนักหนาอ่านี่นะ นี่แบบนี้ชึบกระโดด อู้ก็ตอนอัปเกรดนี่กระโดดสูงกว่านะ ตอนอัปเกรดคือกระโดดสูงกว่ามากเลย เนี่ยได้ได้แค่นี้เองอะได้แค่นี้แล้วพอตอนที่แบบอัปเกรดก็จะแบบกระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะตึกสีน้ำตาลตรงเนี้ยกระโดดขึ้นได้เลยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นได้เลยอะอันนั้นกระโดดขึ้นไม่ได้นะ มันจะได้อยู่แค่สักประมาณตรง เนี่ยสักเนี่ยสักประมาณตรงนี้เองหัวมันจะอยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณเนี้ย โอเคผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วบ๊ายบาย ก็มารีวิวคร่าวๆแค่นี้นะ